สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา กินอาหารฝาหรั่งนะครับนะ นี่ครับอาหารฝาหรั่งนะ นี่ขนมปัง นี่ครับ และนี่ก็คือกล้วยน้ำว้านะกล้วยน้ำว้า หนึ่งแก่นนะครับอาหารฝรั่งก็มี ขนมปังสองแผ่นเนาะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าหนึ่งแก่น หรือหนึ่งลูกนั่นเองครับ ง่ายๆนะครับ แกะกล้วยน้ำว้าออกมา แกะเปลือกออกนะครับเอาแต่ข้างในมัน ใส่ไปบนขนมปังนะครับ
อืม
แบบนี้ครับ
ไม่เหมือนกันค่ะ
หนึ่งแผ่นเนาะแล้วแผ่นที่สองกลบเข้าไป แล้วก็บี้ครับเอามือบี้ครับมือบี้ นี่ครับกดเข้าไปกดลงไปครับบี้ลงไป อ่าเห็นไหมครับมันก็จะแบนอย่างเงี้ยครับ นี่คือแซนด์วิชไส้กล้วยน้ำว้าครับ แซนด์วิชไส้กล้วยกันนะครับเป็นอาหารฝาหรั่งครับผม เดี๋ยวจะมากินโชว์ให้ดูนะครับ อือหือ อร่อยมากครับอร่อยมากเลย ว้าว รสชาติไม่ธรรมดาเลยครับ อือหือ อร่อยจริงครับ แซนด์วิช แซนด์วิชไส้กล้วยครับกล้วยน้ำว้าอือหือ อร่อยจริงครับ ใครไม่เคยทำไปลองดูนะครับเนาะ โอ้โห ผมก็เพิ่งลองครั้งแรกนะครับ <laughs> อือหือ ใช้ได้เลยอ่ะ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ลองนะ ไม่เคยลองเหมือนกันอ่ะ แต่ว่าสอบผ่านนะครับสอบผ่าน รสชาตินี่ ไม่ธรรมดา นี่ครับ แซนด์วิชไส้กล้วย ไม่รู้มีใครเคยทำบ้าง
อืม
แต่ผมทำครั้งแรกครับ อืม ได้กินกับกาแฟก็ได้นะ นี่ครับกินกับกาแฟ ผมว่าเข้ากันเลยครับ อืม เข้ากันดีมากเลย แซนด์วิชไส้กล้วยน้ำว้า
อืม
แล้วครับแล้วครับ
หมอ
สองโมงสี่สิบหก
อื้อหือ หมดเลย <laughs>